สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสายล่าคือเก่าครับผม วันนี้จะพาพี่น้องพาไปจอบเบิ่งนกครับ นกเขามันลงครับผม เพิ่นมาปลูกมันใหม่ครับ เนี่ยเดินตัดป่านี่ไปก็สิเจอป่ามันนะครับผม เขาปลูกใหม่ครับผม นกเขามันมาลงครับพี่น้อง ขี่รถผ่านนะเห็นพอดีครับผม ก็เลยว่าสิพามาจอบดูครับผม โอ้โหน้องดู บินไปเบิดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้ซูมก่อนนะพี่น้อง ตรงนั้นน่ะทำเลสีดีกว่าครับผม เดี๋ยวขี่รถไปฟังนู่นพี่น้อง เดี๋ยวขับรถไปฝั่งนู้นครับผม มองนี้ครับผม นี่ครับทำเลทางนี้นะพี่น้อง ลงมันจีลงมาทางนี้ครับผม เดี๋ยวเฮซุ่มก่อนครับผม นี่ บรรยากาศครับ ทางนี้ฝ่าแจงผ่าเปิดอยู่พี่น้องแล้วทางนี้ฝนมากครับผม <laughs> ต้องลองดูครับผม สิ ทันการหรือเปล่าครับผม ฝนสิตกก่อนหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวให้ซุ่มก่อนครับผม เรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดซุ่มเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ฝนเริ่มซอยแล้วพี่น้อง แต่ก็ซอยบ่หลายครับผม ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับ รอมันลงครับผม บินไปเบิดฝูงเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าสิลงหรือเปล่าครับ นั่งรอครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้อง ทางนี้ก็พอได้ส่องได้อยู่ครับ ทำเลดีครับผม ขันมาตอนเช้าๆนี่ เด็ดเลยพี่น้องทำพันว่าแดดออกจักหน่อยครับผม แต่ว่ามื้อนี้มันครึ้มมา 2-3 มื้อแล้วครับผม ฝนมันตกครับ มื้อนี้มีเวลาก็เลยพาพี่น้องมา เบิ่งดูครับผม เพื่อสิได้ลาบยามมื้อแลงครับผม บินไปเบิดฝูงแล้ว ที่เขาบ่เข้า รอรับชมนำกันครับ ลองเอาลำโพงไปวางดูครับผม เปิดเสียงนกกระวักครับพี่น้อง นี่ มีลองมาอยู่ครับผม ลองอยู่ทางโน้นครับพี่น้อง มีเสียงร้องอยู่ สิมาหรือเปล่าครับผม กองหญ้าเขียวๆ นะพี่น้อง ลำโพงครับผม ลองดูครับผม สิเข้าบ่เข้าครับ <laughs> รอนกเขามันสิโดนเติบพี่น้อง ลองดูครับผม มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง นอนฟังเพลงอยู่นั่นพี่น้อง นอนฟังเพลงอยู่ครับผม มาอีกตัวนึงแล้วครับ มาอีกตัวนึงแล้วพี่น้อง ยืนอยู่ในป่าครับ ระยะ 50 กว่าเมตรครับพี่น้อง เดี๋ยวรอมันแล่นมาอีกจักหน่อยครับผม ตั้งไว้ 30 ครับ เดี๋ยวรอมันเข้ามาจักหน่อยครับ มาต่อนกเขาเด้พี่น้อง วันนี้ ลำโพงอยู่นี่ครับ รถมอไซค์มาครับ ไม่ยอมเข้ามาเลยพี่น้อง อยู่ป่ามันเลยครับผม ออกมาแล้วครับ รอบที่สองพี่น้อง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมันแล่นกลับพี่น้อง สองแต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวรอนกเขามันลงครับผม วันนี้มาต่อนกเขาครับ แต่ว่าหมานกกวักครับพี่น้อง สองแต้มครับ นกเขายังบ่เห็นมีวี่แววเลยพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับผม จัดมาสองแต้มแล้วครับ หมานแล้วพี่น้อง เมียบ่ด่าแล้วครับผม นกเขาบ่มีมาลงเลยครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักพักครับพี่น้อง นกเขาเงียบกริบเลยพี่น้อง คันว่าเอาลำโพงมานี่ กลับบ้านมือเปล่าเลยอีหลีเลยเนาะ เกือบไปแล้วครับผม เทื่อแรกว่าสิเอาออกครับ ดีครับผม ยังมีติดกระเป๋ามาครับ <laughs> โอ้ เงียบกริบเลยพี่น้อง น่าสิไปลงอยู่ทางนู้นครับผม มันเป็นป่าข้าวโพดเขาครับผม ดีเลยครับพี่น้อง ได้อยู่สองแต้มครับผม เงียบกริบครับ เพิ่นทำดิน เพิ่นสิปลูกมันใหม่ครับผม นี่ เพิ่นยกร่องไว้แล้วครับผม แล้วนกเขามันลงครับ ขี่ผ่านมาเจอครับผม ก็เลยออกมาลองเบิ่งครับผม โอ้ย นกเขาไปหมดเลยครับผม ดีครับ ยังได้นกกวักติดมือไปสองตัวครับพี่น้อง หมานคือเก่าแล้วครับผม เพิ่นไถยาวไปทางนู้นครับผม สงสัยมันสิลงทางนู้นนะพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคืนนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม มื้อหน้าเจอกันใหม่ครับผม กลับบ้านไปเฮ็ดนกก่อนพี่น้อง สองแต้มครับผม หมานๆ ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สาระแน่ครับผม เป็นกำลังใจครับผม ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์แน่ครับผม ไปก่อนละครับ